ถ้ารักษาสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อที่ที่กล่าวกันมาค่ะก็ไม่น่าจะเป็น อย่างที่เป็นข่าวค่ะ ประมาณนี้
ถ้าท่านรักษาไม่ได้ก็ไม่ต้องรักษาท่านไง เพราะท่านไม่รักษา อะไรก็เลยไม่รักษาท่านก็เลยเป็นไปตามวิถีเอ๊ะเห็นมีโยมคนหนึ่งนั่งเช็ดน้ำตาเลยด้านหลัง หรือว่าท่านตั้มลองเอาไมค์ไปให้ดิ เดินไป ที่เห็นเช็ดน้ำตาเรื่อยๆเนาะเผื่อดูสื่อชนิดนี้เผื่อมีอะไรสะกิดใจ แถวนั้นแหละท่านตั้มแถวที่อยู่ถัดกับผู้ชายนะเดินไปเรื่อยเลยผมจะชี้ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคนที่แปดครับคนที่แปด นะนับจากคนที่หนึ่งไปนะคนที่แปดที่มีผ้าพันคอนะ อ่านั่นแหละที่ขยับตัวนะครับท่านนะเห็นโยมเช็ดน้ำตาเรื่อยๆที่ดูสื่อตัวนี้นะ หรือว่าเป็นอะไรเป็นโรคเกี่ยวกับสายตาหรือเปล่าเอาลองพูดอะไรให้ให้ทุกชีวิตได้ได้ฟังหน่อยคุณโยม ท่านตั้มไม่เปิดไมค์ให้โยมแล้ว
คือรู้สึกปลื้มปิติกับการบวชเจ้าค่ะ เออ ก็นึกถึงตัวเองขึ้นมาค่ะว่า ก็ถ้าถ้า ถ้าเป็น
ผู้ชาย
ผู้ชายก็ อาจจะ เข้าไปอยู่ใน กระแสแห่งธรรมเนี่ยเจ้าค่ะ ก็ ก็รู้สึกมี มันน้ำน้ำตามันไหลเพราะว่ามันยินดีปรีดาด้วยอะเจ้าค่ะ ก็เลย
ได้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 ดูสื่อก็ปลื้มไปด้วยเนาะนะ
เจ้าค่ะ
นะไปด้วย อ่ะประมาณนี้ อันนี้ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นผู้ที่ตัดสินใจเข้ามาบวช ที่เชียงคานอำเภอเชียงคานวัดศรีคุณเมือง พอบวชเสร็จก็พาเดินไปที่ด่านซ้ายเพราะว่าอาตมาไป ทำเป็นที่พักสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมเล็กๆอยู่ด่านซ้ายชื่อวิวัตตะชื่อวิวัตตะ บวชวันแรกวันต่อไปก็เดินเลยจากเชียงคานไปด่านซ้าย เดินไปจาริกไป ผลิตผลรุ่นนั้นเหลือนั่งจกมกอยู่เนี่ยหนึ่งรูปแล้วก็มีสองรูป จากปีสองพันห้าสิบห้าท่านตั้มในรูปหนึ่ง ก็มีช้อยเลือกชีวิตเลือกได้มีช่อง โดยเฉพาะคำว่าพักสังสารวัฏไว้ชั่วคราวเนกขัมมะการมาเข้าคอร์สก็แบบเดียวกันสองวันสามวันน่ะ ภายนอกข้างนอกมันก็ พอเข้าใจกันอยู่เนาะมันก็หลายอย่างมันก็เป็นการยากอย่างยิ่งไง การเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกับหลายๆสิ่ง ฉันจึงพูดแต่วันแรกว่าจึงขออนุโมทนากับทุกท่านที่ตัดสินใจ นำพาเข้ามาสู่สถานปฏิบัติธรรม จะได้เป็นการแบบพักวัฏสงสารพักความร้อน โลกเป็นของร้อนภายนอกเนี่ย นะเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละหนึ่งวันก็คือหนึ่งวันสี่วันก็คือสี่วันน่ะ แล้วพอมันมีประสบการณ์ตรงนำตัวมาชุ่มแช่กับบรรยากาศแห่งธรรมอย่างเงี้ย เขาเรียกว่ามันก็จะ รู้อยู่แก่ใจว่าอะไรเป็นอะไรแบบนี้ดีนะสงบนะสันตินะร่มเย็นนะปลอดภัยนะ รู้ตื่นเบิกบานสะอาดสว่างสงบนะอย่างเงี้ยแล้วแต่จะเรียกเนี่ย แต่ถ้าไม่ใช่อย่างนี้แบบนี้ไปอย่างนั้นปุ๊บโอ้มีแต่ความร้อนรนกวนกวายมีพิษมีภัยมีโทษ ประสบการณ์ตรงมันก็เรียนรู้เอง ต่อไปถ้ามีโอกาสเลือกจิตก็จะน้อมเข้ามาสู่วิถีอย่างนี้แบบนี้ ส่วนน้อมไปสู่ฝ่ายโลกว่าวัฏสงสารมันจะไม่น้อมไป ถึงแม้ยังต้องอยู่ตรงนั้นทำกิจการงานเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องแต่ก็ทำไปตามหน้าที่เนี่ยทำไปอย่างนั้นแหละภาษาชาวบ้านเนี่ย สักแต่ว่าทำไปของแท้เลย แต่จริงๆไม่อยากทำไม่อยากอยู่ โน้มน้อมมาฝั่งนี้ ฝั่งที่เป็นไปเพื่อความสันติสงบอย่างเงี้ย แต่ลีลาชีวิตมันยังไม่เอื้อไม่เกื้อเนี่ยเลยยังต้องอยู่ตรงนั้นอยู่อยู่ตำแหน่งนี้อะไรเงี้ยทำงานอย่างนั้น เช่นอยู่กับสามีอย่างเงี้ยนะสามีก็ไม่ยอมปล่อยสักทีอะไรเงี้ย ครอบครัวอะไรเงี้ยนะ แล้วต่อไปพอมีโอกาสจัดสรร เวลาได้หรือขอกันซึ่งหน้าด้วยก็ได้ขอครอบครัวขอลาในที่ทำงานขอสามีขออนุญาตคุณลูกเนี้ย ขอเข้ามาสู่คอร์สปฏิบัติธรรม ปีละครั้งสองครั้งสามวันเจ็ดวันสิบห้าวันหนึ่งเดือนสามเดือนแล้วแต่มันจะค่อยเป็นไปเป็นไปไง นะเป็นไป นะจึงขออนุโมทนาเนาะพักวัฏสงสารสังสารวัฏไปชั่วคราวไปชั่วคราวนะ ท่านไหนยังไม่เคยไปยุวพุทธศูนย์สองปทุมธานีบ้างนะขอยกมือเล็กๆยังไม่เคยไปยังไม่เคยเห็นเนาะ เยอะเยอะอยู่ครึ่งหนึ่ง แล้วทีมงานจะพาไปมีสื่อประกอบนะในใช้สถานที่ที่ยุวพุทธศูนย์สองอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวดูอีกชิ้นหนึ่งสุดท้าย ปิดไฟก็ได้ครับข้างใน
เมื่อเช้านะ เดินเดินไปนะที่เดินตามพระบิณฑบาตนะ ก็มีคนหยิบจับอะไรบ้างเนาะเก็บขยะเก็บอะไรไปบ้างนะเก็บไป นะก็ขออนุโมทนานะขออนุโมทนานะ พอมีการเก็บใช่ไหม ถ้าเราเก็บเราเก็บเราเก็บ แต่ถ้าตราบใดยังมีการทิ้งอยู่ ก็ต้องมีการเก็บอยู่ตลอดตลอดตลอดเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไปนะ นานๆขึ้นอาจจะเก็บไม่ไหวก็ได้ มากเกินกำลัง ล้นโลกรกโลกอะไรเงี้ย ใช่ไหม แต่ถ้าเก็บก็เก็บเราก็ไม่มีการทิ้งด้วยนะ อ่า แล้วก็เก็บไปเรื่อยเก็บไปเรื่อยนะแต่การทิ้งไม่มีหรือทิ้งก็ทิ้งน้อยมากเบาบางเริ่มเบาบางเบาบางนี่ อ่า อย่างเงี้ยจะรู้สึกว่าไม่หนักเกินกำลังพอเก็บได้ ต่อมาต่อไปอะไรเงี้ยเก็บก็เก็บไปเป็นนิสัยอยู่แล้วนะเป็นนิสัยเป็นปกติ ส่วนการทิ้งนานๆทิ้งทีไม่ได้ทิ้งทีๆอย่างเงี้ยนะนานนานๆนะ อย่างนี้ไปเรื่อยจนสุดท้ายเนี่ยการทิ้งไม่มีเลย เก็บนะเก็บอยู่แล้วเป็นยืนพื้นอยู่แล้วนะเป็นวัดประจำอยู่แล้วนะ แล้วก็ไม่มีการทิ้งเลยนะ สุดท้ายไม่มีการเก็บใช่ไหมเกลี้ยงไม่มีการเก็บ เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าจะพูดเรื่องอะไร เข้าใจยัง เข้าใจแล้วเนาะเพราะดูหน้าแต่ละคนไม่ธรรมดา อ้าวเทียบเคียงการเก็บบนการรู้ทุกข์ อ่าพอเริ่มเห็นโครงสร้างแล้วเนาะ อ่ารู้ทุกข์เนี่ย การเก็บขยะแต่ถ้ามีการทิ้งอยู่คือจะมีการสร้างสมุทัยอยู่ สร้างสาเหตุแห่งทุกข์อยู่อย่างเงี้ยยังไม่ละสมุทัยอย่างเงี้ย อ่า ถ้าคุณสร้างสาเหตุสมุทัยเนี่ยเพียบเลยอย่างเงี้ยคุณรู้ทุกข์ก็จริงเนี่ย แต่มันเยอะนะ บางทีอาจจะรู้ไม่ไหวก็ได้ เป็นกลายเป็นทุกข์ไปเลยอย่างเงี้ยเราไม่มีกำลังที่จะรู้แล้วไม่มีกำลังที่จะรู้ทุกข์เนี่ย จึงต้องละสมุทัยด้วย เก็บก็ดีแล้วเก็บมายืนพื้นอยู่แล้วการรู้ทุกข์เนี่ยแต่ก็ควรละสมุทัยการไม่ไม่ทิ้งขยะ หรือทิ้งก็ทิ้งน้อยมากเลยอะไรเงี้ยการที่จะสร้างสาเหตุแห่งทุกข์นั้นน้อยมากนะเช่นละละจากการฆ่ากันเบียดเบียนใช่ไหมแบบเห็นง่ายๆอย่างเงี้ยนะในศีลเนี่ยศีลห้าศีลแปดอะไรเงี้ยนะศีล นะ แล้วก็รู้ทุกข์ไป ละสมุทัยไปด้วยนานๆสมุทัยก็เกิดทีนึงรู้ทุกข์ก็ยืนพื้นอยู่แล้วอย่างเงี้ย นะ ต่อมาต่อไปสมุทัยไม่มีเลยไม่มีการทิ้งเลยละสมุทัยทั้งหมดเห็นว่าดูสิ่งไหนแล้วจะเป็นปัจจัยให้เกิดอกุศลฟังสิ่งไหนแล้วใจอย่าฟุ้งซ่านนะทำสิ่งไหนอยู่กับใครทำอะไรแบบไหนยังไงเป็นหน้าที่เนี่ยแล้วใจไม่สงบใจฟุ้งซ่านไม่เกื้อกูลให้เกิดสติไม่เกื้อกูลให้เกิดสมาธิไม่เกื้อกูลเกิดกุศลปุ๊บตัดชวบทันทีเราดูกับพริบตาไง เห็นไหมละสมุทัยนะ ต้องมีเจตนาดวงนี้ด้วยต้องจงใจทำอย่างนี้ด้วยนะถ้าไม่ทำนี้ปุ๊บก็มารู้ทุกข์ก็รู้ให้ตายใช่ไหมมันเยอะมันใหญ่มันหนักอย่างที่ว่าอะไรเงี้ยมันจะเก็บไหวไหมมันล้นโลกเลยใช่ไหมไม่ไหวหรอกต่อไปก็คือเก็บไปก็บ่นไปเป็นทุกข์ไปอะไรเงี้ย รู้มารู้ไปก็กลายเป็นทุกข์ไปเลยอะไรเงี้ยนะโอ้ไม่ไหวนะหนักอะไรเงี้ย นะคำสอนง่ายๆละสมุทัยด้วยสาเหตุแห่งทุกข์ สาเหตุแห่งปัญหา นะ คือตัณหาใช่ไหม เช่นมีความปรารถนาสิ่งใด มีความปรารถนานะ ไอ้ที่ไม่ได้สิ่งนั้นเนี่ยมันไม่เกี่ยวเลยนะ มีความปรารถนาสิ่งใดนะ แล้วไม่ได้สิ่งนั้นนะนั่นก็เป็นทุกข์เนี่ย จริงๆไม่ได้สิ่งนั้นเนี่ยไม่ใช่ตัวทุกข์นะใช่ไหมไม่ใช่ตัวปัญหานะตัวปัญหาคือมีความปรารถนาที่จะได้สิ่งนั้นนะ นะ ไอ้ที่ไม่ได้เป็นแค่แบบองค์ประกอบหนึ่งเฉยๆอย่างเงี้ยนะ รู้ทุกข์ละสมุทัยนะ แล้วก็การเก็บขยะเนี่ยนะ จะว่าไปก็เหมือนกับการเจริญมรรคอยู่แล้ว ใช่ไหมหยิบ ก็เหมือนการเจริญมรรคหยิบชิ้นหนึ่งก็ว่างจากขยะตรงนั้นน่ะหยิบมาแล้วน่ะก็ว่างนะ ก็เป็นนิโรธ เอามาว่างจากขยะนะหยิบมาเนี่ย ก็แจ้งนิโรธขณะหนึ่งหยิบครั้งไหนก็ได้มาครั้งนั้นแล้วก็ว่างจากขยะครั้งนั้นครั้งนั้นก็เป็นมรรคเบื้องต้นเป็นโลกิยมรรคอยู่ แล้วก็เป็นนิโรธแบบตทังคะนะ ว่างอยู่ขณะหนึ่งขณะหนึ่งขณะหนึ่ง ฉะนั้นการเก็บขยะเนี่ยก็เป็นอริยสัจสี่ไปแล้วโครงสร้างเป็นการเจริญมรรคแล้วก็เป็นการละสมุทัยเพราะขณะที่เก็บไม่ได้ทิ้งไม่ใช่หรือ ใช่ไหมในขณะที่เก็บไม่ได้ทิ้งนี่ เนี่ยในขณะที่เก็บอยู่เนี่ย เป็นการเจริญมรรคด้วยเดี๋ยวนิโรธก็แจ้งเพราะก็ว่างจากขยะขณะหนึ่ง ไม่ใช่ทิ้งไปด้วยเก็บไปด้วยเก็บไปด้วยทิ้งไปด้วยไม่ใช่นะส่วนใหญ่ไม่ใช่นะในขณะที่เก็บไม่ได้ทิ้งในขณะที่ทิ้งยังไม่ได้เก็บอะไรเงี้ยนะ หรือจะเก็บไปทิ้งดี ในขณะที่รู้ทุกข์จึงเป็นการละสมุทัยและในขณะที่รู้ทุกข์นั่นแหละคือการเจริญมรรค และในขณะที่เจริญมรรคอยู่แล้วนะนะกิเลสก็ไม่แทรกไม่มีกิเลสในขณะนั้นบนวิถีจิต ก็ถือว่าแจ้งนิโรธนะ เห็นไหมนะ ธรรมะจากการเก็บขยะ ดูเหมือนเล่นๆนะ ดูเหมือนเล่นๆแต่ไม่เล่น หลักอย่างนี้นะจำก็จำไว้อย่างนี้แหละ หัวใจคือมาพัฒนากุศลมาเจริญกุศล นะแต่ถ้าอยู่ในอิริยาบถไหนแล้วกุศลไม่เกิดอย่างเงี้ย แถมจะเป็นปัจจัยให้เกิดอกุศล เราก็อย่าไปอยู่เลยอิริยาบถนั้นน่ะถ้านั่งอยู่แล้วกุศลไม่เกิด นั่งง่วงนั่งฟุ้งนั่งซึมนั่งอะไรต่ออะไรมากเนี่ยหงุดหงิดโมโหรำคาญอย่างเงี้ย เอ๊ะเนี่ยลองไปเดินดีไหมหรือหันซ้ายแลขวาก้มเงยคูเหยียดเข้าน้ำนะหรือต่างๆนานาอย่างเงี้ยกวาดพื้นทำความสะอาด กุศลเกิดขึ้นอ้าวดีอันนี้เป็นความชาญฉลาดในการปฏิบัติ ชั้นใดนะทุกอย่างเลยนะ ตาเนี่ยดูสิ่งไหน นะหูก็เหมือนกันฟังสิ่งไหน นะทุกอย่างนะทุกทวารเลยเนี่ยรวมทั้งทางใจด้วยเนี่ย คิดถึงสิ่งใดตึกลึกระลึกถึงสิ่งไหนแล้วเนี่ย ถ้ากุศลไม่เกิดแถมจะเป็นปัจจัยให้เกิดอกุศลนะก็ตัดเลย จงใจเจตนาที่จะตัดไม่ดูสิ่งนั้นไม่ฟังสิ่งนั้น นะไม่คิดถึงสิ่งนั้น มาอยู่กับสิ่งอื่น นะเช่นมาดูลมมาเจริญอะไรอื่นก็ว่านไปจะบริกรรมอะไรก็ว่านไป นะถ้างั้นมันจะถูกลากไปยาวนานดูแล้วก็คืออกุศลเกิดยาวนานต่อเนื่องทางตา เกิดโทสะบ้างใช่ไหมนะราคะบ้างโมหะบ้างหลงทางตาบ้างอย่างเงี้ย นะหรือทางหูเนี่ยฟังแล้วก็เกิดราคะยาวนานเกิดโทสะยาวนานอย่างเงี้ยเกิดโมหะยาวนานอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือต้องจงใจเจตนาที่จะตัดไม่ดูสิ่งนั้นไม่ฟังสิ่งนั้นไม่คิดถึงสิ่งนั้น เบี่ยงอีกทางหนึ่ง อันนี้คือเบื้องต้นในการปฏิบัติต้องใช้วิธีนี้นะ นะ เพราะว่ากรรมฐานยังไม่แข็งแรงจิตยังไม่ตั้งมั่นพอ ถ้าแข็งแรงเห็นก็คือเห็นนั่นแหละ อืม ไม่ลงความเห็นไม่บวกไม่ลบ ไม่ดึงเข้าไม่ผลักออกไม่ยินดีไม่ยินร้ายไม่เกิดราคะไม่เกิดโทสะไม่เกิดโมหะ มีความตั้งมั่นในการเห็นแล้วก็จบเห็นคือสภาพเห็น แต่ถ้ายังไม่ถึงตรงจุดนี้ปุ๊บก็ลองดูเราจะดูต่อไปไหมดูแล้วอกุศลเกิดขึ้นยาวนานนี้ใช่ไหมก็ไม่ชาญฉลาด ฟังแล้วเนี่ยกุศลไม่เกิดอย่างเงี้ยอกุศลเกิดยาวนานอย่างเงี้ยจะไปฟังทำไมสิ่งนั้นอย่างเงี้ย หรือคิดถึงสิ่งใดแล้วเนี่ยแล้วใจเป็นทุกข์มีแต่ความขุ่นมัวเศร้าหมองจมจ่อมอยู่อย่างเงี้ยจะไปคิดถึงทำไมสิ่งนั้น มีเรื่องคิดตั้งมากมายใช่ไหม ก็ไปคิดอย่างอื่นเช่นอนุสติสิบอย่างเงี้ยคิดถึงคุณงามความดีคิดถึงเรื่องบุญทานการกุศล แล้วกุศลเกิดมีความผ่อนคลายสบายก็ต้องจงใจนะจงใจเจตนาที่จะไปทำอีกสิ่งหนึ่ง เบื้องต้นเป็นการทำทำอาศัยเจตนา ที่จะเจริญกุศลนะ บางคนก็ถามนะนะ จะนั่งท่าไหนดีนะ จะนั่งท่าไหนดีนะ คำตอบมันอยู่ที่คำถามอยู่แล้วเนาะ จะนั่งท่าไหนดี ท่าไหนดีก็นั่งสิใช่ไหม นั่งแล้วดีอ่ะ นั่งแล้วกุศลเกิดสติเกิดสมาธิเกิดอะไรทำนองเนี้ย อ่าก็นั่งท่านั้นแหละมันบอกได้ไหมล่ะบอกไม่ได้นี่ จะบอกได้ไง ท่าไหนดีก็นั่งสิก็นั่งท่านั้นแหละนั่งท่าที่นั่งนั่งแล้วกุศลเกิดสติเกิดสมาธิเกิดนั่นแหละ แต่ถ้านั่งขัดสมาธิแล้วบางทีสติไม่เกิดสมาธิไม่เกิดกุศลไม่เกิด นั่งก็เพียบแล้วเกิดดีกว่าอ้าวถ้าเพียบก็ต้องดีกว่าขัดสมาธิใช่ไหม หรือนั่งแบบนี้แล้วกุศลไม่เกิดนั่งเก้าอี้แล้วเกิดดีกว่าเก้าอี้มันก็ต้องดีกว่าแบบนี้อะไรเงี้ย แต่ถ้านั่งเก้าอี้ปุ๊บอาจจะขี้เกียจอาจจะหลับอาจจะง่วงอ่า แล้วมานั่งแบบนี้ดีกว่าตื่นดีกว่าแบบนี้ก็ต้องดีกว่านั่งเก้าอี้อย่างเงี้ยมันก็เลยบอกไม่ได้แล้วมันจะมาถามทำไมมันตอบไม่ได้ไง นั่งท่าไหนดีท่าไหนดีก็นั่งสิ คำตอบอยู่ที่คำถาม แล้วคนตอบก็คือคนที่ถามนั่นแหละ คนตอบคือคนที่ถามไม่ใช่คนตอบเนี่ยคือคนตอบ เราก็ไปลองนั่งเองสังเกตเองอ่าฉะนั้นนั่งท่าไหนก็ได้นะ ที่นั่งแล้วดีอ่ะ ไม่มีขีดจำกัดเลย นะถ้าเทพพระบุตรเทพธิดาก็ได้พระเพียบก็ได้ขัดสมาธิก็ได้แบบไหนก็ลองดูลองสบายๆอยู่ เนี่ยอันนี้ก็เรียกว่าลองไม่ไม่มีข้อจำกัด ของอิริยาบถ แล้วก็ลองมาเจริญสติมาเจริญกุศล กุศลมีหลายระดับนะนะ ทั้งสมถะทั้งวิปัสสนานะ ได้เท่านั้นแหละนะ ถ้าเบื้องต้นบางทีมันเริ่มจากวิปัสสนาไม่ได้ก็ไม่ต้องเริ่ม นะเริ่มจากสมถะก่อนก็ได้นะหรือถ้าไปวิปัสสนาได้ก็ไปเลยอะไรก่อนก็ได้ ขออยู่เส้นทางของมหากุศลจิตเนี่ย บางคนจะเริ่มเจริญเมตตาก่อนยังได้นะ เริ่มแผ่เมตตาก่อนเนี่ย แผ่เมตตาให้กับอวัยวะกับร่างกายกับตับปอดลำไส้หัวใจขาแขน ฟันหูตาตำนองเนี้ย ขอบคุณเขาแผ่เมตตาให้เขา ที่เขามีอุปการะทำให้เรามีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยมาจนถึงทุกวันนี้อะไรตรงนี้เริ่มจากนี้ก่อนห้านาทีสิบนาทีปุ๊บต่อไปค่อยมานะเจริญสมาธิสติวิปัสสนาแล้วก็ว่านไป หลายคนก็เคยถามอยู่นะว่า จะหลับตาดีหรือจะลืมตาดี ในการนั่งเนี่ยนั่งภาวนาเนี่ย เหมือนเดิมใช่ไหมคำตอบอยู่ที่คำถามอีกนะ จะหลับตาดี หรือจะลืมตาดี อ้าวฟังดูที่ดีสิคำตอบมันอยู่ที่คำถามนั่นแหละ ถ้าหลับตาดีก็ดี ถ้าหลับตาไม่ดีมันก็ไม่ดี ถ้าลืมตาดีก็ดี ถ้าลืมตาแล้วไม่ดีก็ไม่ดีใช่ไหม ฉะนั้นจะหลับตาแล้วลืมตามันบอกไม่ได้ ถ้าช่วงไหนหลับตาแล้วกุศลเกิดดีสติเกิดสมาธิเกิด ช่วงนั้นควรหลับตา ใช่ไหม แต่ถ้าช่วงไหนหลับตาแล้วกุศลไม่เกิดง่วงซึมอะไรต่ออะไรเงี้ยนะ เห็นนู่นเห็นนี่เห็นปีศาจเห็นอะไรต่อแล้วก็จิตก็เกิดความบาดกลัวเกิดอะไรต่ออะไรอีกเนี้ย นะไม่อยู่นะเงี้ย ช่วงนั้นหลับตานะไม่ดี ไม่เกื้อกูลต่อกรรมฐาน ลืมตา ภาวนา อะไรอย่างเงี้ยนะ ทุกอย่างมันไม่ไม่มีแบบฉบับตายตัวนะไม่มีอะไรที่ต้องแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะไม่ได้งานทางจิตนะมันต้องอย่างเงี้ย พริ้ว วิปัสสนาเนี่ยเป็นศิลปะ ไม่ใช่ศาสตร์เป็นศิลป์ ศิลป์คือแบบนี้ เนี่ยถ้าศาสตร์มันจะเป๊ะเป๊ะเป๊ะเป็นขั้นเป็นตอนแป๊บปั๊บปั๊บปั๊บหนึ่งปุ๊บ แต่จิตมันเป็นอย่างนี้ที่ไหนล่ะใช่ไหมมันต้องพลิ้วไปตามนี้พลิกแพลงไปตามสถานการณ์ คนที่ก้าวหน้าได้ไวก็คือนี่แหละ พวกที่พลิกแพลงไปตามสถานการณ์เนี่ยแบบนี้ไม่ได้ปุ๊บก็แบบนี้เดินไม่ดีก็มานั่งนั่งไม่ดีก็ไปเดินอย่างเงี้ย ไม่ใช่เดินไม่ดีก็เดิน ตะบี้ตะบันเดินใช่ไหมตายเป็นตายอย่างเงี้ยเพี้ยนตายเป็นตายอย่างเงี้ยใช่ไหม เดินด้วยโทสะน่ะ จะต้องเอาชนะให้ได้อย่างเงี้ย กัดฟันเนอะจนฟันกรามเนี่ยหักไปหลายซี่แล้วอย่างเงี้ย ใช่ไหม หรือนั่งอย่างเงี้ยก็ทนนั่งต้องนั่งให้นานๆนั่งแข่งกันอย่างเงี้ย ตายเป็นตายตายเป็นตายตายเป็นตายตายอย่างเงี้ยใช่ไหมโอ้โหไม่ไหวแล้ว นั่งมานั่งไปก็ขึ้นมาเลยใช่ไหม ธาตุไฟแตกซ่านเนี่ยวิปลาสเลยอย่างเงี้ย อันนี้คือโครงสร้างแบบง่ายๆแต่คนเราบางครั้งมันมัน ลืมไป นะหลักที่อาตมาพูดนี่แหละสำคัญนะ นะถ้าอยู่ในอิริยาบถไหนแล้วกุศลไม่เกิดแถมจะเป็นปัจจัยให้เกิดอกุศล ก็น่าจะลองเนาะไม่ต้องไปดันทุลังอะ ลองบริหารได้ยืนเดินนั่งนอนอย่างเงี้ยเพราะว่ากรรมฐานเนี่ยไม่ใช่อิริยาบถ ตัวอิริยาบถไม่ใช่ตัวกรรมฐาน ตัวนั่งตัวเดินตัวยืนตัวนอนไม่ใช่กรรมฐานเป็นอิริยาบถ ทุกอย่างจะเหมือนกันหลับตาลืมตา อื่นๆนะท่านให้มาบริหารนะบริหาร
อ้าวเปิดไฟเลยครับ อ้าวประมาณนี้ ที่เปิดให้ดูคือมันมีองค์ประกอบมีภาพมีบุคคลมีสถานที่มันก็เครื่องเคียงมันก็ถึงถึงกว่า แต่ถ้ามาพูดตรงนี้มันก็พูดแบบเดิมนี่แหละแต่มันก็ได้ฟังอย่างเดียวมันไม่ได้เห็นบรรยากาศ ฉะนั้นบางทีมันก็เลยต้องอาศัยสื่อพวกนี้ช่วยเห็นภาพ ชัดขึ้น หมายถึงการอยู่ผู้เดียวนะคนเดียว เช่นห้องเดียวอย่างเงี้ย มีความเป็นอิสระในการบริหาร แต่พออยู่ร่วมกับคนหมู่มากมันก็เลยต้องคำนึงถึง ระเบียบ หรือว่า ข้อ กำหนดข้อบังคับกฎเกณฑ์ของการอยู่ร่วม มันจึงอิสระก็คงไม่งามนะ เช่นนั่งแล้วกุศลไม่เกิดนะอึดอัดขัดเคืองนอนดีกว่าโยมก็นอนตรงนี้เลยอาตมาก็เทศไปโยมก็นอนไปอย่างเงี้ยใช่ไหมน่าจะเกื้อกูลกับโยมแต่ว่ามันก็ดูแล้วมันก็ยังไงอยู่ แล้วพอมีคนหนึ่งนอนถ้านอนตามตากันไปเรื่อยนอนเป็นร้อย <laughs> ทำไงที่ ก็อีกแบบหนึ่งไง พูดถึงกันอยู่ผู้เดียวผู้เดียว นะประมาณนี้นี่ อ้าวเจ็ดโมงพอดีละได้เวลาให้อาหารเนาะเจ็ดโมงละ ไปให้อาหารเขาหน่อยเปิดไฟก็ได้นะครับเปิดไฟ เดี๋ยวพอมืดแล้วคุณยายคุณป้าเลยจะเดินผิดพลาด ไม่มีใครอยู่แล้วมั้งจอมเนี่ยไม่มีใครอยู่แล้วมั้ง เปิดดีกว่าให้สว่างหน่อย พอดูแต่ละท่านก็เจ็ดสิบก็ก็เยอะอยู่หลายชีวิตอยู่ จะได้เตรียมกราบพระแล้วก็ลงไป ให้อาหาร ให้อาหารเขา นะไม่ใช่ให้อาหารเรา เขา ดูแลเขาหน่อย ไม่ใช่เราอยากกินบางทีเราไม่อยากกินนะแต่มันได้เวลามันชินมีวัตถุดิบตกเข้าไปถึงท้องกระเพาะต่างๆมันก็จะได้ย่อย ลำไส้ลำไส้อะไรเงี้ยกระบวนการของขันธ์ นะรถยนต์คันนี้สรีระยันตังแหละมันก็จะได้ขับเคลื่อนไปขับเคลื่อนไป ไม่ใช่เราไม่อยากก็เลยไม่กินนะเป็นโรคกระเพาะเลยทีเนี้ยหรือพอเราอยากก็กินอย่างเงี้ยนะกินจนหนำจนอยากก็เลยเกิดโทษขึ้นไปอีกเนี่ย ให้อาหารเขาหน่อยได้เวลาให้อาหาร ทานไปนึกถึงว่ามันเป็นวัตถุดิบที่ตกเข้าไปสู่รูป คือกระเพาะหรือระบบของโรงงาน เคี้ยวไปกลืนไปมันไม่เกี่ยวว่าคืออะไรมันเป็นธาตุตามธรรมชาติ ในนั้นไม่มีหมูไม่มีไก่ไม่มีผักไม่มีอะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะมนสิการมาเป็นวัตถุดิบนะที่ดูแลเพื่อไม่ให้ขันธ์ห้าตรงเนี้ย นะมันทรุดโทรมหรือมันแตกสลายก่อนกาลอันควร ก่อนกาลอันควรคือที่จะเป็นขันธวิมุตติที่จะเข้านิพพานนะก่อนกาลอันควรนะ เลยจึงต้องป้อนวัตถุดิบเข้าไปป้อนวัตถุดิบเข้าไปอย่างเงี้ย นะ ไม่ต้องไปคัดสรรเพราะทางสมาคมนะศูนย์ปฏิบัติธรรมคัดสรรอยู่แล้วมีหน่วยโภชนาการ นะมีหน่วยโภชนาการเราไม่ต้องไปคัดสรรนะนะคัดสรรให้หมดแล้ว คำหนึ่งที่พูดเมื่อสักครู่ตอนเช้าก็ก็เป็นคำแนะนำที่ดีนะเสริม บางท่านก็ไม่เคยส่งความปรารถนาดีให้กับตับปอดหัวใจ ตาแขนอวัยวะเหล่านี้ บางที ตอนไหนก็ทำได้นะทำได้ เพราะดีกรรมฐานกุศลมีหลายหมวดเนาะทำวิปัสสนาทั้งสมถะหรืออื่นๆที่เป็นสิ่งดีงามอย่างเงี้ย นะก็เลยเป็นคำพูดที่หวานกว้างๆไว้ก่อน นะพอนั่งไปปุ๊บนึกถึงหัวใจดิหัวใจเต้นตลอดไม่เคยหยุด เออเราไม่เคยนึกถึงเออขอบคุณหัวใจดีไหมขอบคุณนะที่เต้นตลอดไม่เคยหยุดเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ส่งความปรารถนาดีไปยังหัวใจหัวใจอย่างเงี้ยนะลึกๆอาจจะมีความสุขปีติปราโมทย์มีความสุขเล็กๆก็ได้ว่าเราได้ขอบคุณหัวใจแล้วนะ ได้ส่งความสุขที่ดีต่อหัวใจแล้วนะนั่งไปปิ่มปีติยิ้มมีความสุขนี้ ต่อไปก็เลื่อนขยายไปสู่อวัยวะอื่นๆเช่นปอด ตับแล้วแต่เนาะค่อยๆขยายไปขยายไปนี้เสร็จแล้วพอกุศลหล่อเลี้ยงไม่มีอกุศลแทรกปุ๊บค่อยมาเจริญสติปัฏฐานก็ยังได้เลย เสริมๆกัน เอาละเช้านี้ก็นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อน ก็ขออนุโมทนาเจริญพรสาธุสาธุประมาณเก้าโมงก็เดี๋ยวพระสงฆ์มาพร้อมกันอีกทีหนึ่งเนาะเชิญอาจารย์รักษ์นำกลับพระ
ครับเดี๋ยวเรากราบพระรัตน